นี่ลูก
ว้าว
น่ากินใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ
ใครบอกว่าจะให้หนูกิน พวกพ่อกับน้องจะกินก่อนเข้าใจไหม
แต่มันมีตั้งหลายชิ้นพ่อแบ่งให้หนูสักชิ้นก็ยังดีนะคะ
สักชิ้นอะไร เธอน่ะเป็นพี่ ต้องแบ่งให้น้องกินก่อน เข้าใจไหม และพ่อเป็นคนซื้อพ่อก็ต้องได้เลือกด้วย หนูน่ะรอพวกเรากินเสร็จ ค่อยกินเข้าใจไหมหือ
เป็นพี่ต้องหัดเสียสละบ้างดิ เลือกเลยลูกว่าอยากกินอะไรลูก
อื
อร่อยไหมลูก
ม อืม <laughs> อ่ะเอ้าคุณพ่อนี่
นี่ลูกพ่อซื้อของที่ลูกต้องการมาฝากนี่
อะไรเหรอคะคุณพ่อ
ขนมมิสเตอร์โดนัทยังไงล่ะลูก
ว้าวหรือเพิ่งบ่นว่าอยากกินคุณพ่อซื้อมาให้แล้วเหรอคะ
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วถ้าลูกอยากกินพ่อซื้อมาให้ใบหยกโดยเฉพาะเลยนะลูกนะ
อ้าวแล้วหนูล่ะคะ
อ้าวก็หนูไม่ได้บอกเนี่ยว่าอยากกิน ปะโถเอ้ยไปเข้าร่มก่อนไปหาอะไรกินไปกันเถอะลูก
นี่ลูก
ว้าว
น่ากินใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ
ใครบอกว่าจะให้หนูกิน พวกพ่อกับน้องจะกินก่อนเข้าใจไหม
แต่มันมีตั้งหลายชิ้นพ่อแบ่งให้หนูสักชิ้นก็ยังดีนะคะ
สักชิ้นอะไร เธอน่ะเป็นพี่ ต้องแบ่งให้น้องกินก่อน เข้าใจไหม และพ่อเป็นคนซื้อพ่อก็ต้องได้เลือกด้วย หนูน่ะรอพวกเรากินเสร็จ ค่อยกินเข้าใจไหมหือ
เป็นพี่ต้องหัดเสียสละบ้างดิ เลือกเลยลูกว่าอยากกินอะไรลูก
อื
อร่อยไหมลูก
ม อืม
เนี่ย ก็บอกว่าให้พ่อและน้องกินก่อน
หยิบอะไรลูกอยากกินอะไรลูก
เดินนี้ค่ะ
ไปขยับไปเลยนะขยับไป ขยับไปอีก กินกันเลยลูก
ชนหน่อยค่ะ
มาอ้าว
โอ้ยอิ่มแล้วนะลูกนะ
ปิ่นมุก เหลือแค่นี้กินไหมลูก
กินค่ะ
ไปไปนั่งกินตรงนั้นนะไป
อ้าวปิ่นมุก
คุณแม่
มานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก อ้าวคุณทำไมคุณให้ลูกมานั่งกินตรงนี้อ่ะ ทำไมหนูมานั่งกินตรงนี้ลูก
แม่คะ ก็พ่อน่ะให้หนูมานั่งตรงนี้ยังไงล่ะ แต่พ่อน่ะให้หนูกินแค่เศษเหลือยังไงล่ะคะ ก็เพราะว่าพ่อเป็นคนซื้อ
นี่คุณให้ลูกกินแค่เศษเหลืออย่างนั้นเหรอ คุณใจร้ายมากเลย ทำไมคุณให้ลูกกินแค่เศษเหลือ
อะไรคุณ ลูกก็ได้กินแล้วไง แล้วคุณจะเอาอะไรอีก
แถมยังให้ลูกมานั่งตรงนี้อีก เห็นเขาเป็นขอทานหรือไง ไหนคุณบอกฉันว่าคุณจะรักลูกให้เท่ากันแล้วไง ทำไมคุณทำแบบนี้ ถ้าคุณไม่รักลูก คุณก็ไม่ต้องเลี้ยงลูกเลยนะ ฉันจะเลี้ยงลูกคนเดียวเอง
ผมขอโทษนะ ที่ผมรักลูกไม่เท่ากัน พ่อขอโทษนะ ที่พ่อทำเป็นเหมือนว่าพ่อไม่รักหนู แต่ที่จริงแล้ว พ่อรักหนูมากนะปิ่นมุก
พ่อขอโทษนะปิ่นมุก ต่อไปนี้ พ่อจะรักลูก รักใบหยก แล้วก็รักแม่ให้เท่าๆกัน
พ่อขอสัญญานะ ว่าพ่อจะรักลูก ให้เท่าๆกันนะลูกนะ พ่อขอโทษนะลูก
อืม ดีแล้วล่ะคุณ ต่อไปนี้คุณก็ปรับปรุงตัวใหม่ได้แล้วนะ
เอ้าน้ำพ่อให้เรากินคนเดียวทั้งสองห่อนะ เธอกินทำไมเธอไม่มีสิทธินะ
ให้พี่กินหน่อยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็พี่พี่นะสิ กินขนมหนูอะ
นี่ลูกทำอะไรเนี่ย
นี่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ พ่อก็ซื้อน้ำให้แล้วไง มาบอกว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันได้ไง แต่ขนมน่ะ พ่อซื้อมาให้น้องกินคนเดียว มันเป็นของน้องคนเดียว หนูไม่มีสิทธิ์
ทำไมพ่อใจร้ายจังเลย ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่กลับบ้าน ฉันจะหนีออกจากบ้าน เหนื่อยจังเลย
เมื่อไหร่พ่อจะมาไหนบอกว่าจะไปซื้อน้ำแค่แป๊บเดียวไง
ก็ร้านขายน้ำมันอยู่ตั้งไกล จะไปด่าพ่อเหอะ รอแป๊บเดียว
มาแล้วลูกๆ นี่ มีน้ำกับขนมนะลูก ของใบหยก อันนี้ของปิ่นมุกนะลูกนะ แต่ขนมนี่ให้น้องกินคนเดียวนะลูกนะ
เอ้าน้ำพ่อให้เรากินคนเดียวทั้งสองห่อนะเธอกินทำไมเธอไม่มีสิทธินะ
ก็มันมีตั้งสองห่อแบ่งพี่หน่อยสิให้พี่กินหน่อยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ไม่ผิดนะสิกินขนมหนูอะ
นี่ลูกทำอะไรเนี่ย
นี่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ พ่อก็ซื้อน้ำให้แล้วไงมาบอกว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันได้ไง
ก็มันมีตั้งสองห่อพ่อแบ่งให้หนูสักห่อไม่ได้เหรอคะ
แต่ขนมน่ะ พ่อซื้อมาให้น้องกินคนเดียวมันเป็นของน้องคนเดียว หนูไม่มีสิทธิ์
แต่มันมีสองห่อไม่ใช่เหรอคะ
เอ้า ก็หนูเป็นพี่ไงต้องหัดรู้จักแบ่งปันบ้างดิ เฮ้ย ตัวเองเป็นพี่จะไปไหนก็ไปเลยนะไปแล้วค่อยกลับมา อีก5 นาทีค่อยกลับมานะ
ค่ะ
หนูกินเลยลูก2 ห่อ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วลูกน้ำพี่ปิ่นไม่กินหนูก็กินเลยนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อเป็นแบบเดิมอีกแล้วอ่ะ พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมพ่อใจร้ายจัง <laughs> ทำไมพ่อใจร้ายจังเลย <laughs> ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไม่กลับบ้านฉันจะหนีออกจากบ้าน
เป็นยังไงบ้างลูกอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ฝนก็เหมือนจะตั้งเขาแล้วนะเนี่ยฝนจะตกแล้วนะ ปิ่นมุกไปไหนเนี่ย
พ่อจะสนใจทำไมคะ
เฮ้ยก็ต้องสนใจดิปิ่นมุกก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันนะ ต้องไปตามแล้วเหรอ อะไรลูก
พ่อนั่งกินขนมกับหนูสบายๆก็ได้นะคะไม่ต้องไปตามหาคนแบบนั้นหรอก
ขอพ่อวิ่งไปดูแป๊บเดียวนะลูกนะหนูรออยู่ตรงนี้นะ ปิ่นมุก
ถ้าฉันหลบตรงนี้ไม่มีใครเห็นแน่ฉันเบื่อเต็มที่แล้วกับพ่อที่รักลูกไม่เท่ากัน ฉันโดนลำเอียงตลอดเลย
ปิ่นมุก
พ่อจะมาทำร้ายหนูอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูก พ่อจะมาขอโทษต่างหากล่ะ ที่พ่อทำผิดกับลูกอีกแล้ว ที่พ่อลำเอียงรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้ว ทั้งที่พ่อสัญญากับหนูตั้งหลายครั้ง แต่พ่อก็ไม่เคยทำได้เลย
แต่หนูไม่เคยโกรธพ่อเลยนะที่พ่อทำแบบนี้น่ะ
ขอบคุณหนูมากที่เข้าใจพ่อนะ ปิดมุก ครั้งนี้พ่อขอโทษนะ
ค่ะ
และพ่อสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ
พ่อสัญญาลูก
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ได้ลูก
I love you ต่อจากนี้จะขอรักเธอต่อไป อยากจะขอให้เธอเชื่อใจอีกครั้งหนึ่งว่าจะยังรักเธอเรื่อยไป อีกครั้งฉันขอให้มั่นใจจะไม่ให้เธอต้องร้องไห้ ฉันรักเธอ
อันนี้ลูกพ่อซื้อขนมมาให้ใหม่ ให้ลูกเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ พิซซ่าหน้าเบคอนน่ากินมากๆเลยค่ะ
คุณพ่อซื้อมาให้หนูกินจริงๆเหรอคะ
อ้าว มีพิซซ่าก็ต้องกินพิซซ่าสิลูกแต่ว่าของหนูน่ะ เป็นพิซซ่าเซเว่นนะลูก ของโปรดหนูไม่ใช่เหรอปิ่นมุกอ่ะกินเลยลูก
นี่พ่อจะให้หนูกินอันนี้จริงๆเหรอคะ
เอ้า ก็หนูเป็นพี่ไงหนูก็ต้องกินอันนี้ดิ
งั้นแสดงว่าทั้งหมดนี้ก็ของหนูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูกของหนูหมดเลยถาดนี้ลูก
ว้าว อืม <laughs> เอ๊ะทำไมพ่อนานมาจังเลยอ่ะหรือว่าพ่อลืมเราแล้ว
โอ้พ่อไม่ลืมเราหรอกพ่อรักเราจะตาย
เธอแน่ใจเหรอว่าพ่อรักเธอ
รักสิก็พ่อสัญญาไว้แล้วว่าจะรักเราทั้งสองคนให้เท่ากัน
มาแล้ว
อ้าวพ่อคุณพ่อ
พิซซ่าคอมพานีลูก เห็นใบหยกบอกว่าอยากกินไงลูก
คุณพ่อซื้อมาให้หนูกินจริงๆเหรอคะ
อ้าว มีพิซซ่าก็ต้องกินพิซซ่าสิลูก แต่ว่าของหนูน่ะ เป็นพิซซ่าเซเว่นนะลูก ของโปรดหนูไม่ใช่เหรอปิ่นมุกอ่ะกินเลยลูก
นี่พ่อจะให้หนูกินอันนี้จริงๆเหรอคะ
เอ้า ก็หนูเป็นพี่ไงหนูก็ต้องกินอันนี้ดิ
งั้นแสดงว่าทั้งหมดนี้ก็ของหนูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูกของหนูหมดเลยถาดนี้ลูก400 บาทลูก
ว้าวขอบคุณค่ะพ่อ โอ้ พิซซ่าหน้าเบคอนน่ากินมากๆเลยค่ะ ว้าว
อืมอร่อย
คุณพ่อไม่กินเหรอคะ
กินเลยลูกพ่อซื้อให้ลูกคนเดียวเลยลูก
หนูขอกินด้วยได้ไหมคะ
กินอะไร เป็นพี่ก็ต้องแบ่งให้น้องกินบ้างดิ ของน้อง ของตัวเองก็มีแกกินเลย
อืม
<laughs> เรื่องนี้สนุกจริงๆเลยลูก
ใช่ค่ะตลกด้วย
<laughs>
คุณ
เออ เอาว่าไงคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ
อะไรอะคุณ
ก็เพราะว่าลูกน่ะไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างบ้านเพียงเพราะว่าคุณซื้อพิซซ่าแล้วไม่แบ่งให้ลูกกินน่ะ
ผมก็ซื้อพิซซ่าให้ลูกแล้วไงพิซซ่าเซเว่น ห่อละ10 บาทนะคุณ มันก็อร่อยพอๆกับพิซซ่า ถาดละ400แล้วคุณ
ไหนคุณบอกว่าจะรักลูกให้เท่ากันไงแต่นี่คุณก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ
เออใบหยกพ่อเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอลูก
ใช่ค่ะ พ่อรักลูกไม่เท่ากันน่ะ
ผมขอโทษนะคุณ ผมเป็นแบบเดิมอีกแล้ว ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูกนะ พ่อทำตัวแย่ๆเหมือนเดิมเลย ครั้งนี้ พ่อขอสัญญานะลูก ว่าพ่อจะรักลูกและรักใบหยกให้เท่าๆกันยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
ค่ะพ่อหนูยกโทษให้ค่ะ
อืมดีแล้วล่ะคุณ
เฮ้ย อีกแล้วสินะ